สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี
ทางค่าย Honda ได้ทำการเปิดตัว รถมอเตอร์ไซค์สายลุยคลาสเล็กรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Cross Cub หนึ่งหนึ่งศูนย์ ในญี่ปุ่นเป็นที่แรกอย่างเป็นทางการไปก่อนหน้านี้ไม่นานนะครับ โดยนอกจากมันจะมาพร้อมกับสีสันใหม่แล้ว มันยังได้รับการปรับปรุงเครื่องยนต์ ระบบกันสะเทือนและฟีเจอร์อื่นๆใหม่ๆด้วยนะครับ เพื่อให้มันมีประสิทธิภาพในการขี่ได้ดียิ่งขึ้น Honda Cross Cub หนึ่งหนึ่งศูนย์ สองพันยี่สิบสอง จะเปลี่ยนจากล้อแบบซี่ลวดมาเป็นล้อแบบอลูมิเนียม เปลี่ยนระบบเบรกด้านหน้าเดิมจากดรัมเบรกมาเป็นดิสเบรกทำให้หยุดรถได้มั่นใจมากยิ่งขึ้น ในขณะที่เครื่องยนต์นั้นก็มีการปรับเปลี่ยนอัตราส่วนของระยะชักให้มีความยาวมากขึ้น ทำให้ตัวรถมีแรงบิดที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ทางด้านสเปคเครื่องยนต์นั้นจะมาในพิกัด หนึ่งร้อยเก้า ซีซี หนึ่ง สูบ Single Overhead Camshaft สี่ จังหวะ ระบายความร้อนด้วยอากาศความสูงเบาะนั่งจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลกรัม ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะเบาเลยทีเดียวนะครับ ทำให้มันมีความคล่องตัวในการใช้งานสูง ยางรถจะมาเป็นแบบกึ่งอเนกประสงค์ ทำให้มันสามารถขับขี่ในทางฝุ่นได้ระดับหนึ่งด้วย สไตล์ของตัวรถนั้นก็ชัดเจนว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อสำหรับกลุ่มผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมแบบ outdoor ไปตกปลาไปกางเต็นท์นอกสถานที่ ด้วยการออกแบบแร็กมัดสัมภาระด้านท้ายเพื่อใช้สำหรับการขนอุปกรณ์ต่างๆ น่าเสียดายที่ว่ารถรุ่นนี้ยังไม่มีการวางจำหน่ายในประเทศไทยเรา แต่หากชื่นชอบสไตล์ที่ใกล้เคียงกันนี้ ก็สามารถเลือก Honda ซี ที หนึ่งสองห้า ที่วางขายกันในบ้านเราได้เลยครับ
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี